ค่ะจากกีฬานะคะมาเรื่องของการศึกษากันบ้างนะคะซึ่งกระทรวงศึกษาธิการค่ะก็เดินหน้ายกระดับพัฒนาการศึกษาทั้งระบบเลยนะคะโดยเตรียมความพร้อมยกระดับคะแนน PISA และพิจารณาความจำเป็นถึงการสอบ o-net ค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะกล่าวถึงความคืบหน้าการเตรียมพร้อมยกระดับคะแนน PISA นะคะว่าขณะนี้ได้เร่งรัดให้แต่ละหน่วยงานเน้นย้ำเรื่องการสมัครทดสอบค่ะถ้าไม่ผ่านจะมาดูปัญหาเฉพาะรายเพื่อเพิ่มคุณภาพการศึกษาทั้งระบบเลยส่วนเรื่องการสอบ o-net ยังยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นการบังคับค่ะให้การสอบเป็นไปโดยสมัครใจเช่นเดิมเพียงแต่ว่าจะเอาผลสอบ o-net เนี่ยให้มาปรากฏอยู่ในระเบียบระเบียนแสดงผลการเรียนเพื่อเป็นข้อมูลค่ะ
ผลในที่เด็กๆนะครับที่ไปสมัคร ที่ไปทดสอบแล้วนะครับให้มาปรากฏอยู่ในใบระเบียนนะครับในการดำเนินการนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อมูล ของเด็กนั้นๆนะครับ เพื่อประโยชน์ในการที่สถานศึกษาต่อต่อไปในการที่จะพิจารณาในการรับสมัครต่างๆ เป็นเกณฑ์เลย นะครับในการดำเนินนะครับ เด็กคนไหนไม่ไม่ได้สมัครใจสอบก็ ก็จะให้ระบุในใบระเบียนนะครับว่าไม่ได้ไม่สมัครใจ
ค่ะและนอกจากนี้ก็ยังมีการมอบหมายให้สพฐ.เป็นเจ้าภาพในการพิจารณาว่าการสอบ o-net เนี่ยมีความจำเป็นต้องบังคับใช้หรือไม่นะคะโดยให้ผู้ทรงคุณวุฒิร่วมกันพิจารณาว่าจะดำเนินแนวทางอย่างไรแล้วนำเสนอสภาการศึกษาเพื่อขยายผลต่อค่ะนางเกศทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการกพฐนะคะก็บอกว่าผลการสอบPISAหรือ o-net เป็นการสะท้อนที่ทำให้เห็นมาตรฐานทั้งประเทศว่ามีการดำเนินการอย่างไรสิ่งที่สำคัญก็คือต้องการให้นักเรียนทุกคนได้รับมาตรฐานในการจัดการเรียนการสอนโดยการยกระดับคะแนนPISAก็เริ่มจากกระบวนการคิดที่พัฒนาจากการอ่านนะคะจากนั้นเป็นการเชื่อมโยงความรู้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันและถ่ายทอดออกมาค่ะดังนั้นในระดับประถมศึกษาต้องฝึกให้เด็กรู้จักการอ่านการคิดวิเคราะห์และการดำเนินการต่อเนื่องค่ะ
จากนั้นพออยู่มต้นก็จะนำสิ่งที่เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ต่างๆให้เด็กได้คุ้นชินแล้วก็มีการพัฒนาความคิดเรานำกระบวนการ Active Learning เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยพอเป็นของมต้นปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการของระยะสั้นที่บอกว่าแผน PISA แล้วก็ส่งต่อมปลายด้วยกระบวนการที่เป็นของ PISA ต่อแล้วมสี่ถึงมหกก็จะเป็นกระบวนการของ โอเน็ต ต่อไป
ส่วนการขับเคลื่อนการยกระดับคะแนนPISAที่สพฐ.ดำเนินการไปแล้วนะคะก็คือการพัฒนาวิทยากรพี่เลี้ยงและการนำระดับเขตพื้นที่ค่ะขณะนี้มีการนำ หนึ่งพันสี่ร้อย คนจาก สองร้อยสี่สิบห้า เขตพื้นที่การศึกษาซึ่งจะขยายผลสู่โรงเรียนเป้าหมาย เก้าพันสองร้อยสิบสี่ แห่งครู สาม โดเมน สองหมื่นเจ็ดพัน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน โดยจะต้องดำเนินการให้ครบตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ จากนั้นค่ะโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายต้องนำชุดการพัฒนาไปสู่ชั้นเรียนถึงตัวนักเรียนให้ครบถ้วน ภายในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ พร้อมทั้งพัฒนานักเรียนจากผลการทดสอบอย่างต่อเนื่อง จนถึงเดือนกันยายนนี้ทั้ง สองร้อยสี่สิบห้า เขตพื้นที่การศึกษา จะต้องรายงานผลการพัฒนาภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะที่หนึ่งนะคะ และจะดำเนินการต่อเนื่องจนบรรลุเป้าหมายก็คือนักเรียน ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสอง คน ผ่านการสอบด้วย computer base อย่างน้อย สอง ครั้งต่อคนในเดือนมีนาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับอันนี้ก็ข่าวในแวดวงการศึกษานะครับคุณผู้ชมครับส่วนสภาพภูมิอากาศตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหลายบริษัทหลายหน่วยงานให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับล่าสุดกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและก็สิ่งแวดล้อมครับได้จัดประชุม Kick Off การจัดทำเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับโดยมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนสถาบันการศึกษาและก็ประชาสังคมหน่วยงานในระดับจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า แปดร้อยแปดสิบ คนครับมาร่วมระดมแนวคิดเพื่อกำหนดเป้าหมายรวมถึงแนวทางการจัดทำมาตรการต่างๆที่จะกระชับนะฮะแล้วก็แล้วก็ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายได้ ดร.พิรุณสัตยะ สิทธิพานิชครับเป็นอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและก็สิ่งแวดล้อมบอกว่าประเทศไทยในฐานะรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งจะต้องมีการจัดทำเป้าหมายร่วมกับประเทศที่กำหนดนะครับอย่างต่อเนื่องทุกๆห้าปีโดยฉบับที่หนึ่งไทยได้จัดส่งไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตั้งเป้ายกระดับการลดก๊าซเรือนกระจก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับภายในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ ภายในปีคศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนฉบับที่สองครับที่จะส่งต่อนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยก็ได้มีเป้าหมายครับที่จะพัฒนาประเทศเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจสังคมคาร์บอนต่ำแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งก็เพิ่มเพิ่มขีดความสามารถและการแข่งขันในทุกมิตินะครับ นี่นะฮะคือเรื่องของ การทำให้ คาร์บอนเป็นศูนย์เนี่ยแคนเคยไปจากหลากหลายเวที
อืม
คือหน่วยงานตอนนี้เขาเริ่มมีการคิดแล้วนะอย่างเช่นการดีลงานธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดคนจะเข้ามาดีลธุรกิจกับเขาเนี่ยเขาจะดูเลยว่า คนไหนที่บริษัทไหนที่มีการจัดการเรื่อง Net Zero
อืม
มันถือเป็น เค พี ไอ หนึ่ง ในการคัดเลือกทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อให้ทุกอย่างในโลกเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั่นเองนะครับซึ่งจากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้น่าจะมีการสับสนคศพศกันเพราะว่าต้องการจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์เนี่ยคือภายในปี
ค่ะ
สองพันหกสิบห้า
อืม
นะฮะแต่ว่าภายในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยคือขอความเป็นกลางทางคาร์บอนก่อน
ค่ะ
ค่อยๆไปปีนี้เท่าไหร่นะ สองพันยี่สิบสี่
อืม
สองพันหกสิบห้า เรายังอยู่กันไหมนะ
<laughs> ก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ ก็ยังอยู่ก็ประมาณ
นะคะ
สี่สิบ กว่าปี
ใช่ใช่อย่างน้อยก็เพื่อโลกเราในวันนี้นะคะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคนต้องทำร่วมกันทุกคนทุกฝ่ายจริงๆนะคะ
ครับ